สวัสดีครับ วันนี้ เราจะมาคัดแยกของเพื่อจะไปบริจาคพรุ่งนี้เช้า แล้วก็มีส่วนหนึ่งที่เราจะ เอาไปถวายวัดพระบาทน้ำพุนะ ไปเราเข้ามาคัดแยกกันดีกว่าดูข้างในดีกว่า ส่วนนี้เราจะไปถวายวัดพระบาทน้ำพุนะครับ ที่เพื่อนๆบริจาคมาโอ้ครับนี่ครับ ส่วนนี้ นี่ แล้วก็นี่ครับ ทีมงาน <laughs> ทีมงานลีนรก เดี๋ยวกำลังคัดแยกครับตอนนี้กำลังคัดแยกอยู่ เอาไปเอานี่มาใส่เลยลองนับดู ครับผมเรา กำลังคัดแยกกันก่อนว่าให้ครอบครัวไหนยังไงแบบไหน เดี๋ยว ให้มืออาชีพเขานะครับเอาแปะ <laughs> ครับ เดี๋ยวเรามา จัดกันเดี๋ยว พอเราจัดเสร็จอีกส่วนหนึ่งเดี๋ยวผมจะเอาไปถวายวัดพระบาทน้ำพุ พอดีมี พี่ๆเขา ไปพรุ่งนี้เหมือนกัน เราก็จะ เอาไป ร่วม ถวายอีกส่วนหนึ่งครับ ส่วนตรงนี้เราเดี๋ยวเราจะ เก็บ ถวายเราก็ไปมอบเหมือนกันพรุ่งนี้ออกเดินทางคืนนี้นะ ต้องหาเอาขนม
คืนนี้ไปค้างที่ไหน
วันนี้ไม่รู้กลางทาง <laughs> ต้องนอนกลางทาง อันนี้ต้องใส่นี่ไปเลยไหม ใส่นี่ไปเลยไหม
เอาเลย
อันนี้กี่แพ็คเนี่ย
20มันอันนี้มันแบบไม่เผ็ดนะโซนนี้จะเป็นเผ็ด
สลับกันดิสลับกันเลย สลับกันเอา สลับกันเลย สลับกัน
พอวะ
มันจะรั่วไหม สลับเลยนอนสลับกันเลย
นี่พอใช้อะไรสี่แพ็คสี่แพ็ค
ไม่เอาเทิร์นขึ้นมาสูงสูงเลยสลับกันสลับกันไปสลับกันมาตัวไหนตัวไหนก็สลับกันไปเลย
แล้วก็มีแบบแห้ง
นี่มา
เดี๋ยวได้เขียนชื่อไว้ ไอเทปกาวไปไหน
เอามาสอง
อันเนี้ย นี่เรากำลัง จะแพ็คของ
ไป
วันนี้ก็อาจจะออกประมาณสัก 4-5 ทุ่มนะไปนอน
ถึงกี่โมง
ประมาณตี 1 ตี 2เลยมั้ง
ค้างที่ไหนค้างที่ไหน
ค้างบ้านพี่เอกแหละ
ค้างบ้านพี่เอก
ครับไปปราจีนพอดีเพราะมันใกล้ใกล้ใกล้น้องพอดี
เอกโคกขวาง
น้องชื่ออะไรอะครับ
เดี๋ยวผมจะเขียนไว้ก่อน
แล้วเนี่ย
เอา ใส่นี่เลยใส่นี่
แต่ไม่เต็ม
ใส่แล้วก็รูดมาเลย ตอนนี้กำลังเตรียมกันครับเตรียมของหน่อย
โอ้หนอน
ช่วยๆกัน ตายาย เดี๋ยวจะมีทีมงานอีก ทีมหนึ่งก็จะเอาไปวัดพระบาทน้ำพุ อันนี้เอาไว้เอาอันนี้ให้น้อง บ้านตายาย เดี๋ยวนะ นี่ขนมใช่ไหม
ใช่ขนม
ขนม
ขนมกับโอวัลติน
อันนี้คืออะไร
อันนี้
สมุด
สมุดดินสอเอาไว้ให้น้อง
อันนี้คือสมุดดินสอ ที่เอาไปให้น้อง
ใช่อันนี้ให้ละไอ้เนี่ยไอ้ตากับยาย
ตายายใช้สมุดด้วยเหรอวะ
ไม่ใช่ก็ให้น้องให้
อ๋อไม่ใช่ ให้น้องให้น้อง
น้องไงไปโรงเรียนให้หลานเขา
หลาน เอานี่ใส่แปะ อย่าง
มันยังมีแครกเกอร์กับคุกกี้
ใช่ก็นับได้มันมีเท่าไหร่ มีกี่กล่องแบ่งกันคนละครึ่ง
เอาไป
อันนี้ออกไปตัวไหนเสร็จแล้วออกไป ก็จะมีทีมงาน ไม่ได้โม้นั่งอยู่ข้างนอกนะครับ ทีมงานหวานเย็น
ร้อน มา
ไป
ให้มาช่วยงานตั้งแต่บ่าย 2ครับ
พอแล้ว
ป่านนี้ยังไม่เสร็จเลย
หมดทุกงาน
<laughs>
ยิ่งกิน
อันไหนให้น้องทันใจก็แยกๆไป
อันไหนน้องทันใจ
ตัวไหนก็ได้ครับแบ่งให้เท่าๆกัน
นี่ไงอันนี้ยังไม่นี่
ครับ ตัวไหนแพ็คได้ก็แพ็คไปก่อน
สวยไหมสวยไหม
สวยสวยครับสวยครับ ระวังฝนด้วยนะ
ไม่มีหรอกฝน
<laughs> ไม่รู้ว่าฟ้าฝนจะตกหรือเปล่าวันนี้
ไม่มีหรอก
<laughs>
กรมอุตุโทรเคลียร์มาแล้ว
เพราะว่า น่าจะ ออกดึกๆหน่อยแล้วครับวันนี้
อ่ะได้เขียนชื่อครับ เฮ้ยนอนแล้วสองกล่องเนี่ย
นะ
แปะเลย ลูดเข้าไป ลูดเข้าไปอย่างนั้นแหละ
อ่ะ
ตัวไหนได้แล้วออกไป อ่ะขยับเอาอย่าเพิ่งไปวนกันนะอย่าเพิ่งไปปนกันนะเพราะตรงนั้นมันจะไปไอ้วัดพระบาทน้ำพุอยู่
แป๊บเนี่ยเราให้ใคร
แฟบนี้เอาไว้เดี๋ยวเอาแยกออกมาเดี๋ยวไว้ให้ อันนี้ออกไป เสร็จหมดยัง ตอนนี้เดี๋ยวขอให้พวกผมจัดแจงสิ่งของ
เคลียร์ตรงนี้แป๊บ
แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวฝากติดตามหน่อยครับเดี๋ยวอีกสักพัก พวกผมจะ เอาของไป ถวายวัดพระบาทน้ำพุ สำหรับคลิปนี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดกระทืบให้ด้วยนะครับ <laughs> เดี๋ยวผมไปก่อนครับ
ขอนิดนึงน้ำมันโอสถนี่ให้ใคร
โอ้โห <laughs> เอาไว้ให้พี่อ้ำ <laughs> เอาไว้ให้ตากล้อง
ไอพี่อาร์ม ให้ตากล้อง
<laughs> โอเคครับเดี๋ยวเจอกันอีกคลิปหนึ่งคลิปหน้า ครับผมเดี๋ยวเราลาไปก่อนสวัสดีครับ